เกมฟรีจาก พี เอส Plus ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับซีรีส์ตัวต่อเลโก้เวอร์ชันวิดีโอเกมที่โด่งดังที่สุด คงหนีไม่พ้น Lego Star Wars ที่มีประวัติยาวนานมากๆ มีการสร้างออกมาหลายภาค แต่ภาคหลังๆเนี่ยรู้สึกว่าจะไม่ค่อยมีความแปลกใหม่สักเท่าไหร่
Relive the epic story of all nine films in the biggest LEGO video game yet, with LEGO Star Wars The Skywalker.
จนในภาค นี้ได้มีการรวมกับ Star Wars ภาค หลักทุกภาคตั้งแต่ อี พีหนึ่ง ถึง อี พีเก้า มาทำเป็นเกม เรียกว่าจัดหนักจัดเต็มและเปลี่ยนรูปแบบการเล่นไปให้อิสระกับผู้เล่นมาก
Combat mechanics allow for greater mastery as you plunge into the...
ขึ้น
If things get too intense,
มีกราฟิก ที่ดูดีขึ้นกว่าเดิม เหมือนกับเราได้ดูการ์ตูน
take cover and assess the risks and opportunities.
ซี จีสวยๆไปด้วยมีรายละเอียดของแสงเงาชัดเจน มีการเล่าเรื่องของมหากาพย์สงครามอวกาศ Star Wars ออกมาได้อย่างลงตัวมากๆ มีการแอบใส่มุกตลกไว้ตลอดทั้งเกม และเพลงประกอบทั้งหมดก็เป็นผลงานของ
Unlocking planets as you journey your way through the saga.
จอห์นวิลเลียม ที่ทำดนตรี ประกอบภาพยนตร์ Star Wars กันเลยทีเดียว gameplay หลักยัง คงเหมือนเดิมคือแอคชั่นสามมิติที่เราจะต้องลุยด่าน
Like a Jedi Knight, but a lightsaber isn't the only weapon in a Jedi's arsenal.
ต่อสู้กับศัตรู โดยใช้ความ สามารถของตัวละคร รวมทั้งไอเทม พิเศษที่มีความหลาก
Whether using a scavenger's net launcher to climb with swift agility,
หลาย นอกจาก จะต้องต่อสู้กับ ศัตรูแล้ว ยังต้องแก้ ปริศนาโดยหา
harness its power to lift objects,
ตัวต่อเลโก้ในฉากมาประกอบเพื่อที่จะเปิดทางไปยังด่านต่อไป
attack enemies, or in the holoprojector to access the galaxy map and chart your course.
ภาคนี้ถือว่าทำออกมา ดีมากๆ มัน คือการยกระดับความสนุกของซีรีส์ตัวต่อเลโก้ให้หลากหลายมากขึ้น
Space travel comes with its own set of exciting encounters.
คุ้มค่า กับการใช้เวลาเล่นแน่นอน เกมดี เกมดัง จน Universal Pictures ต้องเอาไปทำเป็นภาพยนตร์สยองขวัญ Five Nights at Freddy's ซีรีส์เกมที่เล่าเรื่องราวของโศกนาฏกรรมในร้านพิซซ่าแห่งหนึ่ง ที่มีทั้งเหตุการณ์ฆาตกรรมอำพราง วิญญาณเด็ก และพนักงานที่เข้ามาและลาออกกันเป็นว่าเล่น ซึ่งในผลงานล่าสุดภาค Security Breach นี้ได้มีการเปิดร้านขึ้นใหม่อีกครั้ง โดยสร้างเป็นศูนย์รวมความบันเทิงสำหรับเด็กครบวงจรขนาดใหญ่ เป็นอาคาร สาม ชั้นที่มีชื่อว่า Mega Pizzaplex เราจะต้องสวมบทเล่นเป็นเด็กผู้ชายร่างผอม ผมสีน้ำตาล นามว่าเกกอรี่ ที่ติดอยู่ภายในศูนย์การค้าแห่งนี้ มีเพียงหุ่นจักรกลหมี ชื่อเฟรดดี้เป็นเพื่อนคอยช่วยเหลือ ในขณะที่หุ่นยนต์ตัวอื่นๆต่างจ้องที่จะไล่ล่าจับเรา หนทางเดียวที่เราจะรอดได้ก็คือต้องอาศัยร่างกายอันใหญ่โตของเจ้าเฟรดดี้ในการหลบซ่อนตัว และร่วมกันแก้ไขปริศนาต่างๆ เพื่อเอาชีวิตรอดให้ผ่านพ้นค่ำคืนอันแสนยาวนานไปให้ได้จนกว่าจะถึงตอนเช้า รูปแบบการเล่นจะให้เราบังคับตัวละครสำรวจฉากได้อย่างเต็มที่ในลักษณะมุมมองบุคคลที่หนึ่ง เราจะต้องหนีจากหุ่นตัวละครที่จะมาคอยไล่ล่า jump scare สร้างความหลอนให้เรา ไม่ว่าจะเป็นเจ้าไก่ชิคก้า หมาป่าร็อกซี่ จระเข้มอนตี้
And we'll see you again soon.
กระต่ายตาแดงวันนี่ และนี่ผู้ช่วยเราเฟรดดี้ ซึ่งเราจะสามารถทำได้เพียง หลบซ่อนและวิ่งหนีเท่านั้น
Please make your way to the front of the building,
จุดขายของเกมนี้ก็
where you will be given novelty glasses, a voucher for one free soda refill, and where you will sign a legal disclaimer releasing us of all liability for anything that might have happened during your visit.
คือการเล่าเรื่อง และเนื้อเรื่องที่มีความหักมุม คาดเดาลำบากรวมทั้งยังซ่อนความลับไว้ ในฉากให้ตามหาอีก มากมาย มีฉากจบหลายแบบขึ้นอยู่กับการเล่นของเรา เห มาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบในการเสพเนื้อเรื่องและเกมแนว
Have an awesome night,
สยองขวัญ
and we'll see you again.
Ender Lily เป็นเกม ทู ดี Action อาร์ พี จี Side Scrolling ก็คือเล่นเดินจากซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายนั่นแหละ ในการต่อสู้เนี่ยจะมีกลิ่นอายของความเป็นเกมตระกูลโซลซึ่งถือว่าเล่นยากและมีความท้าทายสูงในระดับหนึ่ง โดยในเรื่องของเกมจะให้เราตามหาความทรงจำของน้องลิลลี่ พร้อมกับเหล่าวิญญาณที่เปรียบเสมือนผู้พิทักษ์ของเรา โดยจะปลดล็อกทักษะใหม่ๆ เพื่อตะลุยด่านต่อไปเรื่อยๆ การต่อสู้ภายในเกมจะไม่ใช่แนว Hack and Slash ไม่มีการต่อ combo ไม่ได้มีเอฟเฟกต์เวอร์วังอลังการ แต่ในเกมเนี่ยเราจะต้องสู้โดยจดจำ pattern การเคลื่อนไหวของศัตรู เน้นการโจมตีแบบเข้าโจมตีและถอย และจะต้องรับมือกับศัตรูหลากหลายรูปแบบ อย่างเช่น ถ้าศัตรูมีโล่ เราก็ต้องกลิ้งไปด้านหลังก่อน ถึงจะเข้าโจมตีได้ หรือบางตัวมุดดินได้ เราก็ต้องรอจังหวะที่มันโผล่ขึ้นมาก่อน ถึงจะโจมตีโดน gameplay มีความเป็นตัวของตัวเองสูง เนื้อเรื่องก็ทำออกมาได้ดีน่าติดตาม แต่ตัวเกมค่อนข้างยาก เราอาจจะต้องตายหลายครั้งเริ่มใหม่จนกว่าจะผ่านด่าน ซึ่งสำหรับผู้เล่นแนว hardcore น่าจะถูกใจ แต่สำหรับผู้เล่นทั่วไปอาจจะมีหัวร้อนกันบ้างละเกมนี้